ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องของการหันทิศพระพุทธรูปบูชาว่าควรหันไปทางทิศไหน คิดว่ามีเหตุผลที่ท่านแนะนำให้เป็นอย่างนั้น แต่บางครั้งการจะอธิบายว่าเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ คนฟังอาจโต้เถียงกันได้ ทางที่ง่ายที่สุดคือ อ้างเป็นเรื่องของสิริมงคล จะได้ไม่ต้องมาเถียงกัน เพราะความเชื่อถ้าเชื่อแล้วย่อมสบายใจ เมื่อทำตามก็เข้าแก๊ปในสิ่งที่อยากให้ปฏิบัติ ก็เลยสบายไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าเราหันไปศึกษากันลึกลงไป ตามหลักลมฟ้าอากาศแสงแดด การวางทิศตัวบ้าน จะพบความแยบยลในการสร้างความเชื่อเหล่านี้ มาให้ลูกหลานที่สร้างบ้านใหม่ ปลูกเรือนอยู่ได้อย่างมีความสุข ปลูกเรือนอย่าปลูกขวางตะวัน อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ตามพื้นฐานว่า ในสมัยก่อนเมื่อสร้างบ้านใหม่ จะแนะนำให้ปลูกบ้าน หันตัวบ้านแนวยาวไปทางทิศตะวันออก ตะวันตก เพื่อให้ด้านขวางของบ้านแผ่ขยายออกรับลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ อีกทั้งลดพื้นที่ถูกแดดในช่วงยามบ่ายให้มีขนาดพื้นที่น้อยสุด ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่รู้กันดีว่า พระอาทิตย์จะขึ้นจากทิศตะวันออก ตกทางทิศตะวันตก โดยปีปีหนึ่งนั้น แนวโคจรขึ้นลง จะเยื้องมาทางทิศใต้ ปีละ 9 เดือน ด้านใต้จึงเป็นอีกด้านหนึ่งที่มีโอกาสรับแดดด้วย และถ้าวิเคราะห์กันให้ดีแล้ว ความร้อนน่าจะเป็นสาเหตุใหญ่ที่สัมพันธ์กับเรื่องหิ้งพระที่เรากำลังจะพูดถึง เพราะกิจกรรมหลักๆที่เกี่ยวข้องกับหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาก็คือ การเข้าไปกราบไหว้และสวดมนต์เพื่อให้เกิดความสงบ สบายใจ เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคลให้กับตนเอง ซึ่งแน่นอนในขณะที่ไหว้พระสวดมนต์ก็คงต้องการให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สบายในขณะทำกิจกรรม และแน่นอนผนังภายในบ้านที่ควรหลีกเลี่ยง ก็หนีไม่พ้นผนังด้านที่หันไปทางทิศตะวันตก และด้านที่หันไปทางทิศใต้นั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับกุศโลบายของผู้เฒ่าผู้แก่ที่แนะนำให้จัดทิศหิ้งพระ ดังจะขอยกตัวอย่าง ทิศที่ดีรวม3ทิศ พร้อมยกเหตุผลวิเคราะห์ประกอบ โดยเริ่มจากตั้งหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยให้พระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศเศรษฐี ซึ่งเราจะพบว่าถ้าตั้งตามทิศนี้เราจะพบว่าหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา มักจะถูกตั้งหันหลังให้กับทิศตะวันตกและทิศใต้ ขณะที่ผู้ที่กำลังจะไหว้พระ ซึ่งหันหน้าเข้าหาหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งตำแหน่งที่นั่งจะถูกบังคับให้นั่งอยู่ห่างผนังทางด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ ที่ผนังอาจย่อมมีความร้อนและคายความร้อนออกมา ก่อความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวให้กับผู้ที่นั่งกราบไหว้พระ อยู่ทำให้ไม่มีสมาธิ เห็นไหมว่าผู้เฒ่าผู้แก่มีเหตุผลที่ต้องการให้ตั้งในตำแหน่งที่ดีที่สุด โดยมาผูกเป็นความเชื่อที่ว่า ถ้าหันทิศอีสานจะทำให้ประกอบอาชีพแล้วจะร่ำรวยอยู่อย่างสุขสบาย ซึ่งทุกคนก็คงจะอยากร่ำรวย และคงจะเชื่อฟังมากกว่าที่จะฟังเหตุผลความเป็นจริง ตั้งหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยให้พระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือทิศราชา ซึ่งแบบนี้หิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา จะหันหลัง ชนผนังทิศตะวันตก แต่มีโอกาสที่ตั้งประชิดด้านใต้ ซึ่งผู้ที่นั่งไหว้พระก็จะมีโอกาสที่จะได้รับความร้อนที่ถูกคายออกมาจากผนังด้านใต้ มากหรือน้อยบ้าง แต่ก็ไม่ร้อนเท่ากับทิศตะวันตก โดยผูกกับความเชื่อที่ว่า จะได้มีอำนาจประกอบกิจการใดก็สำเร็จดังหมาย ตั้งหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา โดยให้พระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศเหนือ ซึ่งถ้าตั้งแบบนี้มีโอกาสบ้างที่จะได้รับความร้อนจากผนังทิศตะวันตกมากน้อยตามระยะทางที่ห่างจากผนัง ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่จึงผูกความเชื่อว่าตั้งทิศนี้ไม่รวยไม่จน ไม่แย่แต่ก็ไม่รุ่ง มีพอกินพอใช้ เมื่อพิจารณาตามเหตุผลที่ยกมาประกอบแล้ว ก็น่าจะทำให้เราสบายใจขึ้นได้บ้าง ถึงที่ไปที่มาของความเชื่อเมื่อแปลเป็นหลักเหตุและผล แต่ด้วยผนังบ้านปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นฝาไม้แล้ว ประกอบกับลักษณะห้องต่างๆที่วางติดกัน ก็ไม่เหมือนกับเรือนทรงไทยแล้ว การเลือกวางทิศก็น่าจะมีทางเลือกมากขึ้น โดยยึดเอาจุดหลักที่ว่าเวลาเข้าไปใช้งาน ตำแหน่งของผู้ที่เข้าไปนั่งใช้งาน ไม่ควรได้รับความร้อนจากผนัง มาก่อกวนความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว หากเป็นห้องที่ไม่มีแอร์ ควรมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก แต่ผนังเป็นฉนวนกันความร้อน และติดเครื่องปรับอากาศ ประเด็นนี้ก็น่าจะตกไป ส่วนที่เพิ่มมาภายหลังไม่ว่าจะเป็น ไม่ควรตั้งหิ้งพระโต๊ะหมู่ หันหลังชนกับผนังห้องน้ำ ไม่ควรอยู่ในตำแหน่งบันได หรือมีห้องอื่นอยู่เหนือซ้อนห้องพระ จะสังเกตได้ว่า ล้วนเป็นเรื่องของการที่จะได้รับการรบกวนจากเสียง หรือเกิดความไม่สบายใจ ซึ่งถ้าเราหันตามทิศแล้ว ไม่ได้ทิศที่ดีจริงๆ ก็อาจจะพอคลายความกังวลใจได้บ้าง ไม่เช่นนั้นก็แนะนำว่าให้ปรึกษาซินแส ผู้รู้ตั้งแต่ต้นในช่วงออกแบบสร้างบ้านใหม่เลย ถึงตำแหน่งห้องพระและทิศหันหน้าจะได้ถูกต้องตามหลักความเชื่อครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่